สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับผมนะ อันนี้รีวิวนะครับ
อันนี้คือ
จาก หลอดไฟใส่อะไรนะ ใส่ softbox นะครับ ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวนะ
นี่นะครับ
ห่อมาอย่างดีเลย
ห่อมาอย่างดีนะครับนี่ เรามาใช้งานนะครับผมนี่นะครับ ไม่บอกว่าเป็นอะไร <laughs> นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องออยวาด้วยนะครับผม นะครับ เราจะมีรีวิวอุปกรณ์มาเรื่อยๆไหมครับ
น่าจะไม่
ตั้งแต่คลิปนั้นแล้วนะครับผม
หลายแล้วนะ
นะครับ
หลายแล้วนะ
ก็จะมีช่วงเที่ยวครับ ช่วงหมูกระทะนะครับ แล้วก็มีช่วงรีวิวนะครับ ใครอยากให้รีวิวอะไรนะครับผมนะ ไม่ต้องทักมานะครับ
อันนี้เ
<laughs> พูดเล่นนะครับ
ป็นไฟสปอตไลท์นะ สั่งมาจาก
ไม่ใช่สปอตไลท์
ไม่ใช่สปอตไลท์เขาเรียกอะไร
ใช่
ไฟ LED
ไม่ใช่ไฟ LED
ไฟอะไร
ไฟหลอดปกตินี่แหละ
อันนี้เราสั่งมาจากแอปส้มนะ ไม่บอกว่าแอปอะไร
เฮ้ยระวังมันแตกนะดูดี
เฮ้ย เขา นี้ดีอยู่นี่
มาแล้ว มาแล้วอ๋อ
อ๋อ อันนี้ก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรไม่ใช่
มีงูหรือเปล่า ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด อันนั้น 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 โอ
โอ้
้
ยังใหญ่ อะไรเนี่ย โอ้
หนักไหม
เดี๋ยวคำถาม ซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาเท่าไหร่
100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
ใช่
มาใส่อะไร
นี่ไง
ยังใหญ่ กลัวมันไม่สว่างนี่ โอ้
มา
มาเดี๋ยวเรามาใส่อันนี้มันต้อง อันนี้ออกก่อนไม่ได้
ใส่นี้ก่อนไม่ เอาอันนี้ โอเค
มันต้องอันนี้
ถือบอเอานี่ เอาไอ้ ดึงอันนั้นเข้าไปข้างใน
ดึงเข้าไปยังไงวะ
เนี่ย ไม่อย่าเพิ่ง จับนั้นก่อน
จับอันนี้
จับนั้นดันมันเข้าไป
อันนี้ถือไว้ก่อน ถือไว้อย่าให้แตกนะ
มันก็ไม่หนักนะ มันหนัก
เนี่ยอย่างเงี้ยมันต้องทำอย่างงี้ใช่ไหมแล้วไง
เอาเข้าไปข้างใน
อ้า
ไม่
โอ้ยเนาะโอ้ โอ้ โอ้ยกูเป็นเนาะ
กินเวลาหรือเปล่า
ก็มันทำไม่เป็นน่ะยังไงวะ
นี่นะครับ คนทำไม่เป็น
มันต้องยัดเข้าไปอย่างเงี้ย
มันต้องเอาตรงๆให้มันเข้าไปตรงๆพร้อมกัน นะครับ
มันจะเข้าไป
ออยวารีวิวของนะครับผม โอ้โห
รีวิวหรือ จะพังของกันแน่
ค่อยๆเข้า ระวังมันหนีบมือ
นี่ได้แล้วได้แล้ว โอ้เป็นนะ
แล้วก็หมุนนี้เข้าไป หมุนให้ หมุนให้ดีๆนะ
อ่ะ อู้อย่างใหญ่เลย
ใครสั่งเนี่ยฮะ
อะไรใหญ่วะ
<laughs> ใครสั่งนะครับ
ใหญ่เกินไป
จะเดินหน้าเอาพอดีพอดี
เดี๋ยวอันนี้เราต้อง ทำคอมันขึ้นก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็
แล้วก็ใส่ นี่นะครับ
ดูเป็นรูปเป็นร่างละ
ใช่เหรอ ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
คนละพัน อันนี้
นี่นะครับ
รีวิวของเลยจะพังของ
ช่วงพังของ มันมีติดข้างๆ
เอาเดี๋ยว
นี่นะครับ
นี่มันต้องเข้ามุมก่อน แล้วมันก็จะมีตีนตุ๊กแก นี่มันมีตีนตุ๊กแกสี่ข้าง
อันนี้แพงไหมอันนี้ก็100กว่าบาท200กว่าบาท
อันนี้
190
เดี๋ยวนะเรา ได้หลอดไฟมาเท่าไหร่100 กว่าบาทเราได้ตัวอันนี้100 กว่าบาทแล้วก็มีขาตั้งอีก100 กว่าบาทรวมๆแล้วเซตนี้ประมาณ400 กว่าบาท
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราลองไฟก่อน
ลองดูดิ เนี่ยนี่ไฟนี้เอานี่ไฟนี้ก็ได้
หาปลั๊กก่อน
ดูความแตกต่างนะครับผมนะ
พามพารารามพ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 ามปึ้ง
ตั้ง
โอ้โห
เนียนไหมครับเนียนไหมนะครับ
สวยเลยใช่ไหม
อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ออยวานะครับ
โอเคแค่นี้ถือว่าผ่าน
โอเคนะครับ
ผ่าน
ฝากกดติดตามหน่อยแล้ว
ฝากกดติดตามด้วยนะ
โอเคบ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะทุกคน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>